ซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ
ดีครับดีครับ ดีครับทุกคน เสียงเป็นไง เสียงน่าจะโอเค โอ้ยตื่นเต้น อุ้ยไฟสว่าง <laughs> สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะลงสนามแล้ว วันนี้อาจจะไม่ได้ ดูคอมเมนต์มากนักนะครับ นะไม่ได้ดูคอมเมนต์มากนักก็ พยายามจะดูเกมให้ได้มากที่สุดนะครับ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่อ้นของพี่อ้นอาจจะ delay หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยาก ให้มันตรงกันก็เดี๋ยวคอยดูเวลาของพี่อ้นเอาไว้นะ ดีอาร์ตไม่ลงวะพี่ไปถามเป๊ปสิครับ ไม่รู้ครับ <laughs> เป๊ปมันเป็นคนจัดตัวครับ พี่ไม่ทราบได้ครับผม โอ้ตัวสำรองเราก็พร้อมนะ มักซิยาวก็มาแล้วนะครับเปเยสที่ด้วยหายเจ็บกลับมาแล้วอีแลนก้าอีกหนึ่งคน ลูกชอก็มาคาเซมิโร่ก็มีเฟสก็ด้วยโรนัลโดลินเดเลิฟนะ มาด้วยนะครับประตูสำรองที่เป็นทอมฮีตันนะฮะ เอาครับเสียงนกหวีดกำลังจะเริ่มเคลียร์ปุ๊บเปลี่ยนหน้าปั๊บเวลาพี่อ้นจะเดินทันทีแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เอติฮัดสเตเดียมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับผู้ตัดสินเดินมาแล้วเป่าหรือยังบูโน่จะเป็นคนเขี่ยบอลตรงกลางสนามครับเอาครับไมเคิลโอลิเวอร์เดินมาแล้วยังไม่เป่าสักทีแหละไอสัตว์ กูก็ลุ้นไอ้เหี้ยแล้วก็เขี่ยเริ่มเกมจ้าไปจ้าทุกคนเอาจ้าวันนี้อาจจะไม่ได้ดูคอมเมนต์นะฮะขอดูเกมซะหน่อย แล้วจ่ายมาขนาดเส้นลูกนี้แจ็คกิลิตเจอดาโลซัดเข้าไปแล้วคว่ำแล้วเหลืองเลยเหรอเฮ้ยอะไรวะ โอ้ยเพิ่งฟาวแรงครั้งแรกมึงให้เหลืองเลย อะไรของมึงวะทีงี้แม่นกดกันจ้างไอสัตว์ โอ้ฮาแลนด์มันถอนลงมาตรงกลางเลยเว้ยเอาซิตี้มาอีกแล้วครับแจ็คกิลิตให้เบรโนซิวาหลุดมาแล้วโยกมาเสาสองฮาแลนด์มงตั้งมาลูกนี้แม็กโทมิเน่เคลียร์แล้วยิงซ้ำติดเซฟจำอีกทีไม่ได้ครับแม็กโทมิเน่โอ้โหแมนยูเกือบโดนครับ2จังหวะติดติดโอ้ผมจะให้ได้ซิตี้เอาแจ็คกิลิตมาอีกแล้วแจ็คกิลิตเปิดมาวาลานแปะเอาไว้แล้วแม็กโทเคลียร์เลยโอ้ยเหี้ยหัวใจจะวาย ใจเต้นตึกๆเลยอ่ะนึกว่าโดนโอ้แมนยูยังเก็บบอลไม่ได้เลยครับซิตี้แม่ง ยังไม่ถึง5นาทีซิตี้แม่งตั้งเกมได้แล้วอ่ะ มึงจะเก่งอะไรขนาดนั้น ชนะได้ไหมบอลมันก็เตะอยู่อาทิตย์นั่งดูสิจะได้รู้ว่าชนะได้ไหม มาถามอะไรอีกอะ อ้าวแล้วแจ็คกลิชจ่ายพลาดซานโชปะโถแต่บอลให้อาคันยี่โอ้โหอุตส่าห์ตัดบอลได้แล้วอาคันยี่เติมมาอาคันยี่ให้มาโฟเดนครับตัดเข้ามาตรงกลางฝากมากิลิตเอาครับซิตี้จากคาเซโลระวังไอสัตว์ระวังระวังเบเดโรซีวายแล้วเปิดมาเรียกยิงฟิลโฟเดนเรียบร้อยเลยสัตว์ 1-0 โอ้โหเบเดโรซิวาอีกแล้ว อย่างไวเลยพี่น้องบอลจากทางขวาครับฟิลโฟเดนลากตัดมาแล้วก็ทำชิ่งกันตรงกลางจาคานเซโลลากจี้มาแล้วให้เบเดโดครับตบกลับเข้ามาแล้วโอ้โห ฟิลโฟเดนไม่มีใครตามเลยครับแอนโทนีไม่ได้วิ่งตามลงมาวารานก็ถอยต่ำลงมาอีกยืนโล่งๆคนเดียวครับไม่เหลือเกมรับแมนยูพลาดแบบนี้ก็สังเวยไปครับแอนโทนีตามมาไม่สุดครับแล้ววารานก็ไปถอยด้วย ก็เรียบร้อยเลย 1-0 8 นาทีกว่าๆเนี่ย แมนยูยังไปไม่ถึงกรอบเขตโทษซิตี้เลย และต่อบอลเก็บบอลไม่ได้ด้วยซิตี้แม่งคุมทุกอย่างไว้หมดเลย โอ้ขึ้นมากดดันเต็มพื้นที่ครับแมนยูบีบลูกนี้จะเอาบอลคืนมาได้ไหมซานโชออกมาได้ซานโชกระดกลูกนี้ไม่ผ่านจังหวะ2แอนโทนีเจอฮาแลนด์โอ้โหปิวเลยสัตว์คนละไซส์แล้วซิตี้แก้ pressing ไม่ได้เอาจ่ายเสียครับบูโน่ให้มาแรดฟอร์ดโอ้โหไม่ได้ยิงแล้วบอลยังไม่เคลียร์ซานโชได้ไหมไม่ได้เสร็จฟิลโฟเดน โอ้โห แต่บอลยังไม่ไปไหนครับคายวอลเกอร์ออกริมเส้นหักโอ้โหหักมาตรงกลางอย่างสวยเลยสัตว์ <laughs> หาบอลไม่เจอเลยอ่ะ <laughs> แบ่งเขาเล่นมั่งสิ โอ้มึงไปเล่นคนเดียวเลยอ่ะ ขี้งกชิบหายเลย ภาพชัดแต่แดดจ้าถ่ายมาสว่างจังเลยอ๋อ กางร่มสิมึงก็กางร่มดู เรื่องเยอะอีกโอ้ มีให้ดูก็ดีแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหจะแตะลอดดักแม็กทอมล่างทองเหรอจากันเซโลคว่ำไปดิดาโลดีดมาลูกนี้บูโน่อ้าวมันแรงครับแล้วมันย้อนหลังด้วยไม่เป็นไรแม็กทอมดักได้แล้วยกมาลูกนี้ถึงบูโน่ริมเส้นบูโน่เอาบอลลงได้แล้วม้วนมาลูกนี้แล้วเปิดมาไม่อ้าวหลุดมาได้ไขวอลเกอร์พลาดซานโชในกรอบโทษซานโชจี้ซานโชให้มาปะโถคริสเตียนลีลิกเซนจะดุดยอดย่า โอ้โห คายวอลเกอร์อุตส่าห์พลาดแล้วครับซานโชเก็บบอลได้แล้วอิลิกเซนวิ่งมาโบกมือขอบอลไอสัตว์พอบอลมาถึงสะดุดยอดหญ้า โอ้ โอ้โถเอ้ย โอ้ยตายแล้ว มาแล้ว แหมยังเอาบอลลงได้อีกเนาะโฟเดนแล้วให้เดอะบอยหลุดมาได้ก่อนโทษปาดมาลูกนี้โอ้โหลิซันโดช่วยได้มาลาเซียอย่าช้า ไปจ่ายอย่างนี้หน้าปากประตูตัวเองเดี๋ยวก็ตายห่าพอดีไอเวนเอ้ยยังดีที่แก้มาได้บูโน่มีใครไหมบูโน่วางยาวๆไม่ถึงแต่จังหวะ2ยังเก็บได้ซานโชให้แรดฟอร์ดทำชิ่งกันลูกนี้ก็เสียบอลไปอีกโอ้ย20 นาทีผ่าน ทีมกูไม่ได้ลุ้นเลยสัตว์ ลุ้นแค่ว่าจะเสียลูก2ไหมมาอีกแล้วแจ็คกิลิตให้เบเนโดเจอดาโลเบเนโดหักมาฮาแลนด์ไม่ถึงโฟเดนยิงไอ้เหี้ยเกือบโดน โอ้ย เฮ้ยวันนี้ซ้ายผ่านตลอดเลยเฮ้ยดาโลกู ไปจะพยายามไป pressing เขาก็แก้มาได้หมดเลยเนี่ยถึงฮาแลนด์แล้ว แปะให้โฟเดนง่ายๆเลยแล้วโฟเดนก็ลากจี้มาคนเดียวแล้วโฟเดนมาอีกแล้วแล้วโฟเดนยิงลูกนี้บอลกระชอกไปถึงแจ็คกิลิตล็อกมาแล้วยิงติดบล็อกแล้วใครนอนอยู่หน้ากรอบเขตโทษกรรมการก็ไม่เป่าไม่เหี้ยอะไรเลย อีกเล่นต่อเอ้าแมนยู เขียนไปก่อน เบรโดซิวามาเองเบรโดซิวายิงติดบล็อกอีกที โอ้ย โหซิตี้แม่งมาแต่ละทีนี่โหดร้ายอ้าววาลานเหมือนเข่าบิดครับ ชิปหายแล้วทุกคน ได้เวลาแฮร์รี่แม็กควายเหี้ยอะไรแฮร์รี่แม็กควายเจ็บ มึงแหกตาดูด้วยไปเช็คข้อมูลก่อนจะแซวอะไรอ่ะ โอ้ ไม่ได้แหกตาดูเลยชิบหายเทนฮากก็พูดอยู่มันเจ็บ เนี่ยนั่งอยู่ในซุ้มมานั่งสำรองที่ไหนมันนั่งอยู่บนอัฒจันทร์ มันเจ็บมันไม่มีชื่อในสำรองไอ้ทิศ ไหวไหมวารานโอเคชิบหายตอนนี้เหลือ10คนซิตี้เตะมุมด้วย แล้วเปิดมาหาแลนไอ้จัดโดนเคลียร์จากเส้นอ้าวเข้าไปแล้วเรียบร้อย 2-0 วารานไม่อยู่โดนเลยเฮีย แล้วคนประกบฮาแลนด์มีไม่มีใครสูงสักคนเลย 1-0 ยังไม่มีปัญญาเลยชิบหาย 2-0 ไม่ทำไงวะเนี่ย ดูสิแก้ pressing ไปง่ายๆเลยและแจ็คกิลิตมาแล้วทางโล่งทางสะดวกเลยแม็กทอมกูอยู่ไหนบอลถึงเควินเดอะบอยซานโชต้องลงมาช่วยด้วยแล้วโยกมาหาแลนด์ 3-0 ไปเลยสัตว์ บอกเลยว่ายับไปเสียบอลกลางทางกลางโล่งโจ้งเลยไล่เขาไม่จนครับแล้วดูครับแม็กโทมิเน่ก็ไม่อยู่แล้วฮาแลนด์มันไปอยู่ตรงกลางระหว่างวารานกับดาโลโอ้โหไม่มีใครติดสักคนเลยไม่มีใครอยู่ติดฮาแลนด์เลยก็โดนสิ โอ้โหยังถามอีกเหรอไหวไหมครับแมนยูปะโถ โดนไป 3-0 ไอ้บ้า เจ้าอะไรไปไหว ผ่านมา38นาที ยังไม่มีจังหวะยิงประตูเลย ฟอร์มก่อนหน้านี้มันก็ดูดีมีทรงอ่ะแต่ก็นั่นแหละ ทีมเพิ่งตั้งไข่ เจอทีมที่ มีไข่เป็นล้าวก็ตามสภาพครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าสู้ไม่ได้ อ้าวแรดฟอร์ดขโมยบอลมาได้ริมเส้นแรดฟอร์ดจี้เข้ามาแรดฟอร์ดจี้ทำอะไรไม่ได้คืนมาอีลิกเซนเบิ้ลบูโน่ปล่อยแอนโทนียิงติดบล็อกแล้วบอลกระเด้งมาหาใครไม่หาหาเดอะบอยหางานเนี่ยที่หายเดอะบอยให้ฮาแลนด์คนเดียวฮาแลนด์ปาดโฟเดน 4-0 ไปเลย เหมือนเดิม เสียบอลกลางสนาม เสียบอลแล้วเขาก็โต้มา แล้วก็เละ แล้วเปิดอย่างแม่นเลยเฮียมาเลเซียก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย ไม่คิดเลยว่าจะเละขนาดนี้ครึ่งแรก และครึ่งหลังน่าจะโดนอีกกูดูทรงแล้ว เลิกเชียร์เถอะ ทีมล้าสมัยชอบอยู่กับความทรงจำในเดี๋ยวมึงก็เลิกไปที่กูไม่เลิก เหลืองกู แล้วพวกกูก็ไม่ได้อยู่ความทรงจำส่วนตัวกูก็ไม่ได้อยู่ความทรงจำอะไรแล้ว เรื่องมันผ่านมาแล้ว กูไม่สนใจแล้วกูสนใจแต่ปัจจุบัน กูก็พูดอยู่ว่าสู้ไม่ได้บอลคนละชั้น มึงอยากเลิกเชียร์มึงก็เลิกเชียร์ไปสิเรื่องมึงไม่ใช่เรื่องกู นะ ไม่ต้องมาบอกให้ทุกไม่ต้องไปบอกให้คนอื่นเขาเลิกเชียร์หรอกมึงอยากเลิกเชียร์มึงก็เลิกไปย้ายไปซิตี้เลยตามสบาย มันเป็นปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของพวกกู เอาดิพวกมันมาแป๊บหนึ่งไปฉี่ก่อนบอลจะมาแล้ว แป๊บหนึ่งนะไปฉี่ก่อน นั่งคุยกับน้องเขาไปก่อนนะ เป็นไง คุยกับน้องสนุกไหม น้องไม่อ่านแชทเลยเหรอ อย่าให้เขาอ่านเลยเชื่อกูเถอะ ถ้าน้องเขาอ่านแชทกูจะหลอนไปด้วยนะ ให้น้องเขายิ้มอย่างเดียวอะดีแล้ว อย่าให้เขาถึงขั้นต้องอ่านแชทเลยนะ มันจะอยู่กันไม่ได้ เตะมุมมามงเคลียร์มาเฮียฮาแลนด์ทำอะไรวะน่ะอ๋อแอนโทนีเกี่ยวสวยซานโชล็อกซานโชเอาล็อกเข้าไปล็อกเข้าไปล็อกเข้าไปแล้วก็เสียบอลแอนโทนีวิ่งนำไปมึงก็ไม่จ่ายแล้ว โอ้ยเฮียหลายรอบแล้วซานโชวันนี้ไอสัตว์ ของบอลอยู่นั่นแหละไอ้เฮีย แม่งกว่าจะจ่ายก็ จังหวะสุดท้ายแม่งเสียบอลทุกรอบ เวน แอดมินผมขอตบหัวได้ไหมได้ครับแต่ว่าผมขอกระทืบหน้าคุณก่อนนะ เฮ้ยยิง เอา แอนโทนีว่ะเอา ยิงสวยด้วย เอาหน่อยเอาหน่อยบอลจากลุกชอครับคืนมาอีลิกเซนเปิดยาวมาถึงแอนโทนีจับบอลลงสวยแล้วท้าดวลเลยแล้วยิงเลยโอ้โหอย่างงามเลยเฮีย ค่อยชั่วเว้ยมีประตูปลอบใจและสวยซะด้วยแอนโทนีเยี่ยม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  ให้กูได้เฮบ้างไอ้ชิบหายยิงอย่างสวยเลยลูกนี้ เอาเดอะบอยโล่งๆเลยให้มาโกเมสเปิดมาเรียบร้อยฮาแลนด์แฮตทริกไปเลยครับ และการเข้าทำซิตี้แม่งโอ้โหด้านข้างแม่งสุดยอดเลยอะแมนยูแม่งทำอะไรไม่ได้เลย 5-1 ไปครับผม แฮตทริกของฮาแลนด์ครับ ดูที่แมนยู <coughs> จะมีหือมีอืออะไรกันบ้างไหม ไม่เล่นบอลเร็วเลยเฮียซานโชจับบอลกดแล้วก็จ่ายสิยังจะไปคึงบอลหมุนหมุนเฮียอะไรมึงเป็นอะไรวะวันนี้ซานโชกูถามจริง อยากจะโชว์เฮียอะไรนักหนาวะไอสัตว์เอามันออกทีดิ ทำไมไม่ถ่ายให้ดูอ้าวก็กูไม่ใช่ทีมถ่ายทอดสดไง กูจะมาถ่ายให้ดูได้ไงอ่ะ ไอ้นี่ก็ถามแปลกไอ้ชิบหายกูนั่งอยู่บ้าน อยากดูก็จ่ายตังค์ไปดูในแอป True ID ดิ เปิดมาเฟสให้แอนโทนีคืนหลังอย่าบอกนะว่าคืน DKR ให้มาลูกนี้สวยครับลูกชอถึงดิซันโดมาร์ติเนสแอนโทนีแล้วไปเกือบกักบูโน่จะไปเองไม่ไหวคืนหลังมา ให้คาเซมิโร่ นี่ไงการจ่ายบอลเหลือแดกคาเซมิโร่กูลูกชอเพื่อนเติมแล้วให้เบิ้ลคืนมามัสยาวอิลิกเซนถึงเฟสให้สวยแอนโทนีเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้แม่บดไปหน่อยครับบูโน่โวยเลยบอกแม่กูว่างอยู่ไอ้นี่ อ๋อคือให้แฮตทริก2คนเลยเหรอ โฟเดนอีกคนเงี้ยเหรอโอ้พอแล้วแต่กูยอมแล้วจะเอากูให้ตกนรกหมกไหม แสนล้านแปดปอยเปตเลยทีเดียว อ้าวแอนโทนีสักลูกไปละให้ลูกนี้สวยดาโลมีพื้นที่ดาโลมองแล้วเปิดโอ้โหติดกุนโดกันอีกแม่ ไม่เปิดจังหวะแรกครับเฟสเจอกับเดอะบอยเฟสไหวไหมเฟสไม่ไหวเลยเฮียผ่านง่ายๆเลยแล้วแจ็คกิลิตมาอีกแล้วแจ็คกิลิตให้ฮาแลนด์พลิกได้แล้วอ้าวฮาแลนด์พลิกได้แล้วมึงไม่ทำอ้าวแล้วจ่ายมาโฟเดนโอ้โห7หรือเปล่า6หรือเปล่า 6-1 แล้วโฟเดนแฮตทริกโอ้โหไอสัตว์แฮตทริก2คนป้าบอไปแล้วอีเหี้ยโอ้โหแล้วกลางอย่างโล่งเลยครับภาพช้า โอ้ไม่ล้ำครับฟิลโฟเดนไม่ล้ำชัดเจนเลยลุกชอห้อยอยู่โอ้โหแฮตทริก2คนในยิบหายอะไรวะเนี่ยและฮาแลนด์ได้แอสซิสต์อีกนะมันโคตรเก่งเลยอะซิตี้อะอ้าวมีการเช็คว่าบอลออกหรือเปล่าไม่ออกครับยังไม่ออกเต็มใบถ้าดูมุมนี้นะดูมุมนี้ยังไม่ออกเต็มใบนะแฟนผีอยู่ไหนก็นั่งหัวโดอยู่นี่ไงเฮียไม่เห็นไง อยู่ในช่องแชทอีกไป7 กว่าร้อยคนน่ะฮะไม่เห็นเหรอ ถามมาได้แฟนผีอยู่ไหน แหกตาดูสิ โอ้15 นาทีสุดท้ายมันนานจังวะ <laughs> อุ้ยคาเซมิโร่ไปแตะยาวอีกมือ เสียบอลอีกแล้วแมนยูเอา มาอีกแล้วฮาแลนด์พอแล้วเยี่ย เบาได้เบาโอ้ย พอแล้ว โอ้พี่อ้นนอนหลับสบายครับกูปลงตั้งแต่ 4-0 แล้ว อัลวาเรสให้มาตรงกลางครับไมโรซิลวา เล่นกับ ใครวะไม่เห็นเบอร์ไม่เห็นชื่อช่างแม่ง อ้าวแอนโทนีไปจ่ายเสียหน้าปากประตูยังดีที่แก้มาได้ อย่าลีลาสิทิศ พี่อ้นเชื่อในรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมเดือนกันยาไหมครับไม่เชื่อครับไม่เกี่ยวกับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมเลยครับมันเกี่ยวกับที่ว่าแมนยูยังสู้ไม่ได้บอลมาคนละชั้นเลยแล้วอีริกเซนเปิดลูกนี้ลุกชอทันไหมยังทันอยู่อ้าวโตขึ้นมาแมนยูสักลูกไหมลุกชอช้าแล้วดีเข้ามาตรงกลางเฟสเข้ามาเฟสยิงติดเจ็บแล้วบ็อกซี่ยาวอ้าวบ็อกซี่ยาวยิงไว้อ้าวกูทำไมต้องมาดีใจอะไรอย่างงี้มาด้วย เอาโอเค ให้สกอร์มันดูแย่น้อยที่สุดด้วย ม็อกซี่ยาวยิงแล้วกลับมายิงเลยโอ้แต่ลูกนี้ต้องชมเฟสทำสวย เพิ่งชั่ว โอเคมีให้ได้เฮบ้างอะไรบ้าง เวลาเหลือน้อยแล้วสักลูกมีไหมนี่ถ้าเขาไม่ผ่อนให้นี่กูก็ไม่ได้ละ แพ้สิครับแต่กูก็ดีใจไงยิงได้ ให้สกอร์มันดูน่าเกลียดน้อยลงหน่อยอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ใช้คำอย่างนี้ดีกว่านะ พอจะได้ไหมอีกสักลูกไหมมีไหม อีกสักลูกนี่คือแมนยูนะไอสัตว์ไม่ใช่แมนซิตี้ มาอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ด้านข้างอีกแล้วโอ้ยโดนไหมโอ้ยเกือบโดน โอ้ย น้อง AKA โกจิเนี่ย สมองเป็นไรป่ะครับ ก็แพ้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเหลือเวลาไม่ถึง5 นาที กูโดนนำอยู่ 6-2 ชนะมั้ง เห็นพิมพ์มาจังเลยก็แพ้ครับกูรู้แล้วกูรู้แต่ครึ่งแรกกันแล้วเนี่ย600-700 คนเนี่ยว่ากูแพ้ ปะโถมึงเพิ่งรู้เหรอ ไอชิบหายครึ่งแรกโดนไป4มันก็แพ้ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วไอเวน พิมพ์มาอยู่ได้ก็แพ้ครับโอ้กูรู้ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว โอ้โหเพิ่งรู้ไง โธ่ เอาแมนยู5 นาทีสุดท้ายมีไหมอ่ะ อีกสักดอกเพื่อน เด็กๆเอาหน่อย เฮ้ยคาเซมิโร่มาเอาดาโลเติมมาดาโลให้แอนโทนีแอนโทนีเอาบอลลงสวยจังหวะแรกดีแอนโทนีจี้มาเจออาเก้แอนโทนีเข้าขวาแล้วยิงเจ้าแรกโอ้โถ อีลิกเซนเติมมาพ่อ มึงโทษบูโน่โทษอีลิกเซน2 รอบไปเนี่ย โอ้โหอีลิกเซนว่างๆเลยไม่จ่ายวะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยบูโน่บูโน่เปิดไหมบูโน่ตรงกลางบูโน่ให้จังหวะนี้อ้าวมักซิยาวโดนเกี่ยวล้มจุดโทษเฮ้ย จุดโทษจุดโทษ เฮ้ย สกอร์จะน้อยลงแล้วทุกคน กูต้องมาดีใจเหี้ยอะไรแบบนี้เนี่ยใครยิงอ่ะมักซิยาวเลยเปล่า ใครยิงใครยิงมักซิยาวเลยโอเค มาก่อนจบเพิ่งชั่วเว้ยครึ่งครึ่งไปเหี้ยดีหน่อยยังดูมีความพยายามมั้ง มักซิยาวเอาให้เข้านะเฮ้ยยิงสวยดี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 โอเค 6-3ค่อนชั่ว สกอร์ก็สูงอยู่ดีสัตว์เอ้ย โอ้แต่ยิงดีมากยิงดีมากมักซิยาวยิงดีมาก กลับมาได้ยิง2 ลูกเนาะโอเคสร้างความมั่นใจส่วนตัวไปก่อนแล้วกัน จบเลยเปล่าจบเลยก็ได้เฮีย โอเคไปแก้มานะเอริกเทนฮากแก้เยอะเลยอ่ะ โดยเฉพาะเกมรับเละเทะไปหมดเลย จบยังอ่ะพอแล้วมั้งไอ้เฮีย โอเคจบเกมทุกคน ฝันดีนะทุกคนนะรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์
ดูจบแล้วเด็กผีก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะ แล้วสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ